สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะพามาทำขนมกล้วยสาคูทำง่ายๆ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ สาคูแค่เลได้เป็นสาคูแดงหรือว่าสาคูกระเจี๊ยบ ทั้งหมด สี่ร้อย กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆหาเป็นสาคูสีเขียวหรือว่าสาคูใบเตย ก็สามารถใช้ได้นะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะนำน้ำมาแช่สาคูสักประมาณ สองถึงสาม นาที เราจะแช่สาคูให้สาคูอ่อนตัวลงนะคะ จากนั้นค่ะกล้วยน้ำว้า ยิ่งเป็นกล้วยน้ำว้าสุกจะยิ่งดีเลยนะคะ ขนาดลูกของกล้วยน้ำว้าที่แค่เลยใช้ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากค่ะ ใช้ทั้งหมด สิบ ลูก ถัดไปจะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ แค่เลใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ถัดไปค่ะเดี๋ยวแค่เลจะทำการสวมถุงมือ แล้วก็ขยำส่วนผสมกล้วยกับน้ำตาลให้เข้ากัน ยิ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆได้เป็นกล้วยดำๆนะคะ จะยิ่งขยำง่ายมากๆ จากนั้นเมื่อเราแช่สาคูครบเวลาจนสาคูพองตัว ก็สะเด็ดน้ำสาคูนะคะ และนำสาคูลงมาใส่ในกล้วยที่เราขยำไว้เมื่อข้างต้น แล้วก็ทำการขยำซ้ำครั้งที่สองได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ กะทิใช้เป็นกะทิกล่องทั้งหมด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ใช้ทั้งหมด หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นค่ะ ก็ทำการขยำคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ ในส่วนผสมเนี้ยสามารถชิมได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งความหวานของกล้วยที่เราใช้เนี่ยมันสุกงอมไม่เหมือนกัน ก็ใช้การชิมเอาค่ะ ให้ได้รสชาติที่กำลังพอดี เมื่อเราได้รสชาติที่พอดีแล้วก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ วันนี้แค่เลจะห่อด้วยใบตองค่ะ ก็นำใบตองมาซ้อนกันสองชั้นนะคะ แล้วก็ห่อเหมือนขนมทั่วไปได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่ใช้ใบตองห่อใครมีเป็นถ้วยนึ่งนะคะ ก็สามารถใส่ถ้วยได้เลย สะดวกสบายกว่าห่อใบตอง แต่ว่าการที่เรานำใบตองมาห่อเนี่ย ก็จะทำให้ขนมของเรามีความหอมไปอีกแบบค่ะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่ซึ้งนะคะ ระหว่างนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้สูตรซึ้งนะคะ ต้มน้ำเมื่อน้ำเดือดเราก็นำขนมของเราเนี่ยไปนึ่งได้เลย ใช้เวลาในการนึ่งนะคะ สักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที อันนี้สุกแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแค่เลจะให้ดูเนื้อข้างในนะคะ แค่เลใช้เป็นสาคูกระเจี๊ยบก็จะสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าใช้เป็นสาคูใบเตยสีเขียวจะยิ่งสวยนะคะ รสชาติค่ะ หวานอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ทำง่ายด้วยนะคะ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ